ก่อนจะเป็นสาวกอรหันต์ก็ต้องเรียนปริยัติก่อน เรียนมากหรือเรียนน้อย เรียนกับพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือเรียนกับหมู่คณะนั่นก็คือเรียน จากนั้นลงมือปฏิบัติ บางคนปฏิบัติยากบรรลุยาก บางคนปฏิบัติยากบรรลุเร็ว บางคนปฏิบัติง่ายบรรลุยาก บางคนปฏิบัติง่ายบรรลุง่าย เพราะเป็นความแตกต่างทางวาสนา เมื่อกิเลสหมดสิ้นไปจากใจแล้ว นักปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่า ที่ผ่านมา เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า หากกิเลสไม่หมดก็ตายทิ้ง คือวนไปแล้ววนมา นั่นคือยาวนาน